บอกเราสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถมือสองนะคะ เป็นรถกระบะมือสอง สี่ประตูค่ะ หล่อๆเลยนะคะ ISUZU D-MAX HILANDER รถปี ศูนย์ห้า สามพัน ซีซี ดีเซลค่ะ รถกระบะมาดสวยนะคะ รถพร้อมใช้ราคาประหยัดนะคะ เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ ราคาคันนี้มาแบบราคาตัดเงินสดเลยค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมๆโรงงาน ภายในดูสะอาด กระจกเป็นไฟฟ้า เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น วิทยุมี เพลงมีฟังค่ะ รถสวยเลยนะคะ รถอยู่แถวลำลูกกาคลองสอง ปทุมธานีค่ะ ท่านใดสนใจหรือถูกใจคันนี้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป โทรคุยติดต่อสอบถามและนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับก่อนค่ะ ไปดูตัวจริงก่อน ก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ